สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Fortuner นะครับ Toyota Fortuner นะครับ ใส่เป็นล้อ TE สามเจ็ด ล้อเบา โฟร์ Forming นะครับ เป็นงาน MK Performance นะครับผม MKsport นะ รัดด้วยยาง Sport เอ่อ Dcenti Godzilla สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้โทรศัพท์ถ่ายรีวิวนะครับ เพราะว่าลืมเอาอุปกรณ์มานะครับ คันนี้ทำเป็นสีแดง แดงส้มนะครับ แดงออกส้มๆ สว่างสว่างสวยๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ย สีมันจะออกเป็นโทนไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ แต่ตัวจริงเนี่ยโคตรหล่อเลยนะครับ มีชุดบอดี้ เหมือนจะมีทำสีมาข้างหน้า ไม่รู้ว่าหน้าโฉมเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้มีฝาโปร่งนะครับ แล้วก็มีเบรก เบรกใหญ่เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าความกว้างของจานเบรกกี่กี่นี่นะครับ กี่มิลนะครับ อ่า สวยมากๆเลยนะ รัดด้วยยาง รัดด้วยล้อ TE สามเจ็ด นะครับ ความสูงจัดเซ็ต ความสูงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงนี่ลูกค้าเซ็ตมาแล้ว เดี๋ยวผมลองเอามือมือสอดเข้าไปนะครับ ตอนนี้หยอดสอดมือได้อยู่ประมาณสาม สามจุดสามจุดห้านิ้วมือผมนะครับ สามนิ้วครึ่งนะครับ ข้างหลังก็ ข้างหลังก็สี่นิ้วมือรวมกำลังพอดีเลยนะ สี่นิ้วมือผมผมเองเลยนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ ทรงโคตรสวยนะครับ ล้อเป็นสิบแปดกว้างเก้าล้นนิดๆนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะ ล้นนิดๆนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของ Random นะครับ สติกเกอร์แปะด้านข้างเป็น M Random นะครับ พี เอ็ม Random นะครับขออนุญาตใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยนะครับ มันอาจจะเบลอหรือเปล่า แล้วก็สั่นๆ มือผมสั่นด้วยแหละ สวยมากๆนะครับ อันนี้ฝั่งไม่มีแดดนะครับ เดี๋ยวไปดูร้อนต่อดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ล้อเบา Flow Forming งาน MKsport นะครับ เป็นสเกลของ MKsport หยอดแดงนะครับผมอันนี้ เป็นสีน้ำตาลไหม้ทั้งตัวก้านนะครับ แล้วก็ตัวขอบนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งตัวเลยนะครับ แบบนี้ไม่ลอกนะครับ สีไม่ลอกนะ สวยมากๆนะครับ ตัวล้อนี่เป็นสีโมเดลสีเข้มนะครับ เป็นโทนเข้มเลยนะครับ หยอดแดงนะครับ ปั๊มครบทุกจุดก้านยกครับ สวยมากๆเลยนะ ข้างในจะมีโลโก้ Brembo นะครับ เข้ากับตัวหยอดแดงเลยนะครับ ตัวจานก็จะเป็น Brembo นะครับ สีทองขอดข้างในเป็นฮับทองนะครับ สวยมาก รัดด้วยยาง Dcenti สองหกห้านะครับ สองหกห้า หกสิบนะครับ สิบแปดนะครับ นี่นะครับ ดอกยางก็เป็นลายสปอร์ต ลายปลาหมึกครับ สี่สองศูนย์ เอส นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สอบถามได้เลยนะครับผม อันนี้เปลี่ยนมาใช้กล้องโซนี่ถ่ายนะครับ แบตหมดนะครับผม สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีจริงๆแล้วนะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ